โซน
หืม
เราลองไปทำกันดูบ้างไหม
เอาดิ
โอเค ไปกันเลย
ไป จ้าจ้าจ้า
น้องโซน ไหนของที่จะลองอ่ะ
นี่ไงครับพ่อของที่จะลองไง
อ๋อนี่เหรอสนิมที่เราจะล่องอ่ะ
ใช ใช่
โอเค จัดไป
มาครับ เดี๋ยวผมจะแกะกล่องให้เพื่อนๆทุกคน ได้ชมข้างในกันครับ ว่าไอ้เจ้า Water Based Metallic เนี่ย ข้างในเขามีอะไรแถมมาให้อุ้ย มีแปรง1อันแถมมาให้ด้วยครับเพื่อนๆ แล้วก็มีกระปุกนะครับของเจ้า Water Based Metallic ด้านใน Metallic Paint นะครับ เจ้าตัวนี้เป็นชนิดที่เป็นสีในตัวเลยด้วยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆมาดูผลแล้วกัน ว่า เวลาที่เราเปิดออกมา มันจะมีลักษณะเป็นยังไงนะครับ ผมจะเปิดให้ดู เดี๋ยวจะเปิดให้เพื่อนๆดูด้านในนะครับ เพื่อนๆคอยดูนะครับ ด้านใน ด้านในก็จะเป็นลักษณะครีมขาวๆเนาะ เป็นครีมขาวๆ ซึ่งมันไม่ได้ลื่นเหมือนกับของเขา แต่ไม่เป็นไร มันก็สามารถทาสนิมได้ มันเป็นลักษณะในการ ไม่ได้กำจัดนะครับ ก็เหมือนกับเป็นครอบคลุม cover ไปเลยนะครับ cover ไปเลย ให้มันเจ้าตัวสนิมเนี่ยที่ปกคลุมอยู่กลายเป็นสีเคลือบนะ อันใหม่ไปเลยนะครับ เป็นสีเคลือบในรูปแบบใหม่เนี่ย หลังจากที่ผมทาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เพื่อนๆก็จะเห็นว่า เจ้าน้องหนิม ที่อยู่ปกคลุมตามตัวปั๊มน้ำตัวนี้นะ ลดลงไปเรื่อยๆ จนกลายไปเป็นสีขาว สีขาว
น้องโซนครับ
ฮะ
ผลที่ได้เป็นยังไง
นี่ครับ
เฮ้ย นี่เหรออุ้ยที่พ่อทาไว้ นี่ครับเพื่อนๆ ผลที่ได้ จากโฆษณาออกมาเป็นแบบนี้ครับ นี่เอานิ้วขูดก็ไม่ลอก ก็ไม่ลอกก็ไม่ร่วง มันก็เหมือนกับสีรองพื้นที่เราทาทั่วไปแหล้วครับ อันนี้เป็นแบบชนิดที่
โอเค มาดิ
เป็นสี coating ผสมด้วยนะครับ ถ้าใครอยากได้สีที่แบบว่าละลายตัวสนิมออกเนาะเพื่อนๆก็ไปสั่งไอตัวที่เป็นสีดำลองดูนะครับ ถ้าใครอยากทำไอตัวที่เป็นสนิมสนิมเนี่ยอยู่ที่เหล็กให้กลายเป็นของใหม่ก็ลองกันดูนะครับเพื่อนๆ
ทับทิ้ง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 ทับทับทับทิ้งทับทิ้งทับทิ้งทับ